โอ้ยสวัสดียามเช้าพี่น้องค่ะแม่แม่ จังใดข้าวถึงใดแล้วโอ้ยนะยิ้มปลื้มปิมไปนำเพลินเนาะความสุขของเมื่อวานนี้แหมตั้งแต่เช้ามาลุยเนาะโชว์ที่นะอาณาจักรที่จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะคะเออในที่ผืนใหญ่ของอาณาจักรโตเกียวหลังจากนั้นมาเพิ่นมานอนหนุนตักปรึกษากันพี่น้องยอกล้อกันบืยทำให้คนขึ้น เดือดพล่านนะฮะเนาะเออ ความเข้าใจในแบบที่เจ้าของยากเข้าใจนะต่อมาอุ้ยบอสเฟมกาวายนะฮะลงเซ็นสัญญาเป็นอ่าสปอนเซอร์เต็มตัวเนาะแบบภูมิใจทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นสปอนเซอร์ทุกคนอยู่แล้วนะฮะของโตเกียวอยู่แล้วเห็นบ่มีแต่คนอ่าดีๆนะคะอืมเบอร์ใหญ่ๆเข้ามาสนับสนุนหลังจากนั้นเมื่อแรงมาก็ไปโฮ้ยขึ้นไปกินสเต็กชิมไวน์นะคะเนาะกับสาวสวยนะอืมน้องโกกิก็ไปนำบายบอดเนิร์ดเซลนะคะโอ้ยกินเนื้อบ่ย่อยง่ายบ่คือกินตำส้มอันเนาะข้าวเหนียวไก่ย่างเด้อเขาก็ยอกล้อกันพอให้เจ้าเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวนะฮะผู้ที่มันเคี่ยวยิ่งเคี่ยวไปใหญ่บุ้ยเบิ่งคนเบิ่งจังใดเนาะ มา <laughs> ตามกันถึงใดละเอ้ยข่าวเรื่องเพลงข่าวเรื่องนี้ข่าวเรื่องนั้นโอ้ร้อยวันพัน ร้อยวันพันดราม่าจริงๆนะคะโอ้ยเติบโตด้วยดราม่าปังดังมีแต่คนดีคนเบอร์ใหญ่ๆเนาะเข้ามาสนับสนุนพี่น้องขาเบิ่งให้ดี อ่านให้ออกนะอันไหนจริงอันไหนเล่นอืม นะอย่าเอาแต่คารมกลมปากและความคิดของเจ้าของพลออกไปเด้อบรรดาแม่ๆที่มาแขวนนะแม่อืมนะอ่ะชนแก้วดื่มกาแฟจากเบลเยียมค่ะ